มาครับ มาครับ หนึ่งหนึ่งกับเนมบาลานเนตครับ ในรอบปี
กูเล่นตัววาร์ปเลยเหรอ
ปีครึ่ง
เล่นตัววาร์ปเล่นตัววาร์ป
เฮ้ยเฮ้ยวับอ่ะ
กูเล่นตัววาร์ปคุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำเป็นวะ
กูเล่นตัววาร์ปคุยอะไรอ่ะ
ทำเป็นวะทำเป็นวะ ตายเหี้ยมาดิ
เหี้ยแม่ สัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไม่ ไม่บับไม่บับเล่นเฉยไม่บับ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 
โอเคโอเค
เฮ้ยวับวะเนมวับวะ เฮ้ยเนมวับจัดเลยวะ เฮ้ย เป็นที่ใครวะเนี่ย
คุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นที่ใครอะวับอย่างงี้เป็นที่ใครอะมึงทำวับเหรอทำเหรอ ตายเหี้ย
โอ้ยเหี้ยแม่เอ้ย
วับว่ะเนมทำตัววับว่ะ ไหวปะเนี่ยเฮ้ยหัวแข็งว่ะ อะไรตัวอย่างวับเลยเป็นที่อะไรอะเฮ้ยเน็ตมึงปะเนี่ย ตาย
เว้ย เล่นโบอื่นดิ
ไปดิไปดิ <laughs> เน็ตมึงยังกากอะ เบอร์สี่เบอร์สี่เปล่า
เฮ้ยสัตว์เล่นเล่นเน็ตไม่ไหวป่ะ
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่อ่ะ
เออไม่มีคนไม่มีคนเฮ้ยไม่ได้มีมีคนมีคนเบอร์สามเบอร์สาม
เออเบอร์สี่อะไรมั้งเอ้ยเบอร์สาม
เบอร์สาม เฮ้ยคนเยอะว่ะเบอร์สามคนเอ้ยเปลี่ยนที่ดีกว่า ไปเอ่อค่ายทหารค่ายทหารเบอร์สาม ไม่มีคนไม่มีคน เร็วดิตก map ปะเนี่ย
ไหนมึงอ่ะ ไหนมึงอ่ะ
ค่ายทหารค่ายทหารเบอร์สาม
เนี่ยกูมาเวอร์สามแล้วเนี่ย ไหนมึงนี่
ค่ายทหารเบอร์สามไปมึงวาร์ปมาใหม่
อ๋อโทษทีเพื่อนกูไปผิดเวอร์
โชว์ มาดิมึงแต่งตัวอะไรเนี่ย เอาเอาแล้วพี่มึงเรียกมึงว่าอะไรวะพี่มึง ฮะ
เนมไหม
แล้วมึงเรียกพี่ว่าอะไร
เนมไหม
ได้
<chuckles> เรียกพี่ไม่เฉยไอ้สัสบางทีก็เรียกอีดอกอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหี้ย
พี่พี่จากไหนวะพี่จากประเทศไหนวะ
นานเลยอ่ะ
งงดิเดี๋ยวกูเจอกูวิ่งวนงงดิสัตว์อุ้ย
เว้ย คุยอะไรไว้สัตว์ฮะ คุยอะไร
โอ้ เหี้ยอะไรอ่ะ
เว้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหาเรื่องของสองดีกว่าเนมเดี๋ยวค่อยดีกว่า หนึ่งหนึ่งก่อนดีกว่า หัวแข็งเป็นเหรอมึงอ่ะ กูว่าเป็นว่ะ
เป็นดิ
กูเป็นกว่าว่ะโทษที
แม่
มีดดีกว่านี่เอ้ยอีกไม้อีกตาหนึ่งแล้วค่อยมีดดีกว่ามีดสักสามวินไปสองสองดีกว่า วอร์มมือดีกว่าวอร์มมือก่อน ถ้ากูแพ้รอบนี้กูยอมจริงๆกูยอมมึงเลย กูจะยกระดับมึงเป็นแบบสุดยอดของสุดยอด เพราะกูไม่เคยแพ้ใครขนาดนี้มาก่อน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมึงฝีมือมึงกระจอกอ่ะเนี่ย
ไม้ยอมว่ะ ไม้ยอมว่ะยอมมีดดีกว่ามีดดีกว่ามา
เฮ้ยเอ้ยเป็นแต่คำพูดนี่หว่าไอ้สัส
มีด <laughs> มีดสามมิลแล้วก็สองสอง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์มา ตายเหี้ย
แม่ ใส่ก่อนได้ไหมเนี่ย
เอ้ยใส่บ้าเลยใส่ปะล่ะ เฮ้ยไม่ต้องใส่ดิ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
โหลดไหมโหลดไหม โดดไหมทัด เหี้ย
เว้ย
สองหนึ่งมา เอามึงเก่งไหมเอาตรงเอาเวลาเล่น
เออเดี๋ยวเล่นไม้ไอ้เหี้ย เล่นมีแค่ปิดตัวช่วยเฉย
เย่
เว้ย เอ้า
โง่ เอ้าโง่ไอสัตว์
กดผิดไอ้สัส
เฮ้ยพูดไปหน่อยสัตว์ ตาย เชี่ย สองสองไปสองสองไปสองสองไปสองสอง
เอ้ ย ทันเหรอ
เออ
ไปดิ
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
โพสดิโพสดิ
ไม่โพสไม่โพสเราไปหามัน ลานสเก็ตเวอร์สองไปเร็ว ลานสเก็ตเวอร์สอง
โหลไอ้สัตว์
เออ
หรือมา
ลั่นไหมเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้อันนี้ห้องสองเอ้ยไอ้นัดไปมึงห้องสองครับห้องสองครับ เดี๋ยวดีแล้วดีแล้ว
เล่นไหนอะเนี่ย
เอ้มึงเล่นอะไรไอ้
เล่นนี่กูเล่นไม้กูเล่นไม้กูเล่นไม้
เอ้ยเล่นสตาร์อยู่เล่นสตาร์อยู่
กูกดแรงวัดอยู่อะ
ใช่เหรอเออเออมึงเล่นกูเล่นบีไทยมาไปมึงมึงมึงเอิร์ธไปมึงเอิร์ธเดี๋ยว